ถึงแล้วถึงแล้วเลย พี่ โอ้ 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 โตลงป่าเลย
นี่ข้าวเปียกก็สุกสุกเรียบร้อยแล้ว ซีมเบิ่ง ปลาฮอน สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ ไปลัดกับแม่เฮียง ถ้าเบิ่งว่าเฮาสิได้หรือบ่ พอสงบนะ โอเคเรียบร้อยแล้ว ไอ้เฮียงขึ้นถึง สุดมาบางลงหลุม ฮอดกกมาน มันก็อ้อมแล้ว ของพวกเขา ทางนี้มันไง นกแซวๆอยู่ เสียงไก่ป่า บังไก่ป่ากินทางนี้นะ อ๋อ นี่ เห็ดบด อ๋อ กินบ่ได้มันแข็งแล้ว คุณสุด อ๋อ ตัวอุ่น อ๋อนี่หาก็ใหม่ๆ อ๋อเธอนี่ ทำเสียงหยังไปเมื่อกี้นี่ อ๋อ คือซีเมนผ่าน เขาเมื่อตามทางแล้ว นี่กุก มากอก ว้ามันแลนนะ จนตื่นนี่มันกินนะ นี่ พอ พอ มะกอกกำลังหล่น อ๋อ ตื่นแฮง เสียงมันแห้งอีหลี บ่แม่นสัตว์น้อยคือสัตว์ใหญ่ ข้อยเบิ่ง ตกใจ นี่ ข้อยไปบ่นี้ นี่ ข้อยบ่เจอว่ามี ต้นมะกอกอยู่นี่นะ บัดได้ยินเสียงมันแล่น จักเสียงหยังข้อยคิด คือเสียงผาน มีมะกอกบนนี้ ไปยิงมื้อนี้ พ่อก็หลายอยู่เดะ ไก่ป่าแล้วก็ นกแลว แล้วก็นกเป่ากระรอก แต่บ่ได้ ประมาณ ถ้าไอ้เหียงมันเหือ ถ้าไอ้เหียงยังบ่มา เราก็สิไปยิงต่อ เพราะว่าได้แต้มนำหมู่ มักให้ยิงได้แล้ว นกกระโดก นกกระโดก นี่ นี่ ได้แล้ว ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว นกกระโดกอีกแล้ว นี่ ตัวใหญ่ มื้อนี้ได้สองแต้มแล้ว คือว่ามานอยู่ นี่ ห้องให้ นกกำลังสิเข้ามา นี่ ไอ้เหียงก็มาแล้ว ถามไอ้เหียงมึงว่าลาวได้ยังแน่ น่าได้ไอ้เหียง
สบายดี
มานอยู่บ่
ก็ถือว่าโอเคอยู่ได้หกโตว นกเขาเขียวตัวหนึ่งนกกระดูกสองโตวนกเป่าตัวหนึ่งแล้วก็ นก กระแทดตัวหนึ่ง นกกระแสวตัวหนึ่ง พอกูมาให้ ผู้ทางเทิงพุ่นบ่ไก่ป้อนกลายแฮงเลย แต่ว่าปืนนั่นค่อยปรับไปปรับมาปรับไปปรับมามันบ่ถึกเลย โตถึกนั่นได้เบิด กาหันแม่น อันยิงบ่ถึกบ่คือแต่ก่อนแบบยิงบ่ตายบ่หยังบ่บ่เคยมีมีแต่บ่ถึกบ่ถึกหลายเลยชาวชาวไปลูก เดี๋ยวนี้ยังเหลือลูกอยู่หก หกลูกบ่หรือสี่ลูกนั่นแหละก็สิเบิดแหละ
นี่ ผลงานไอเฮียง นกกระโดก นกกระโดกนกเป่านกเป่านี่วะ นี่ก็แมนคือกันวะ เฮียง ไม่ใช่ มันคือต่างกันเนาะ กับนกอันนี้ ตัวนี้นกงาม
ใช่ว่าสองเขา
นกบ่าวผางได้
ไปเบา
ก็ได้ลายอยู่มันนี่ ก็สิพยายามมอง
ถึงแล้วถึงแล้วเลย
ไปยัง กดปรากฏปรากฏ
โอ้ระวังหลุดเด้อหลุด บ่หลุดเด้อบ่หลุดเด้อบ่มีเนี่ยบ่มีแนวตักฉันบ่ได้เอามาแนวตัก
ค่อยค่อย
โอ้ย โอ้มองเลยตายยากอะลิ
อ๋อ
พี่โอ้ โอ้ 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 ตัวโลป่าเลย อืม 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 เก็บเสือเนาะ โอ้เข้าทางใดละบัดนี้ พี่ อืม
ถึงแล้วถึงแล้ว
ติดกันเลยติดกันเลยติดกันเลยกับปรากฏ
ไปยัง
จักบ่ทันเห็น
พอ
โอ้ประสูติ
พอสูตร
อ๋อ
ใหญ่
ใหญ่คักอหลีตายเลยเนาะ
ไอ้เพชรเอาพวกมีปลาใหญ่สำนี้เนาะ
แม่น ใหญ่คักอหลีประสูตินี่ป๊อ มันคือบ่ถึกเบ็ดเนาะซำนี้ ถือว่ามานอยู่ได้ วานนี้นะตัวหนึ่งมื้อนี้สองตัว สิได้ให้พังเอาปลามาส่งให้พ่อแม่อยู่เฮือนกินแล้วเขาบ่มีอาหารกินอยู่เฮือนแล้วก็เอามองเพิ่มเอาเบ็ดมาเลยเอาลูกปืนนำโอ้ถึกคักอะไร
ถืออีกแล้วปลาสกางนี่ได้ลายแล้วได้ห้าโตนี่ถึกแล้วปลาเพียปลาเพียปลาตัวนี้มันต่างกันกับหมูปลาตัวนี้ดำแต่หมูขาว
ตัวเป็นยามขึ้นบ่พอแล้ว
นี่ ด่างสุดท้ายวันนี้กระทึกลายยังบ่ทันปิดสองตัว
คิดยากเลย
วันนี้เฮียงกระทึก
สามตัวห้าก็ได้ครึ่งห้าก็ยามได้ครึ่ง
นี่ปลาปากปลาหนกปลาปลาหนกนกหยัง
นกเจาะใหม่ฟังเสียงมันบินฟังเสียงมันหอบเขาก็ฮู้
ปลาปลา ปลา
ใช่
นี่ตรงนั้นปลาสะโดกไปจ้ะ
บ่แม่นประสูติ
ปลาสูตร
เดี๋ยวมาก็หันกิหำ
นี่ ยามมองแล้ว
ว่าก็โลมันนั่นน่ะเราไปจนถึงโจ้มันไป
ปลากระถึกลายอยู่นี่ปลาเพียปลาสูตรปลาปาก
ค่อยๆนะครับว่า อืมอืมอืม
บ้า ถึกหลาย นี่ ฮอด สี่โลห้าโลประมาณห้าโล นี่ รวมทั้งหมด ปลาเมื่อคืนนี้
อู้หูมันจะหายแล้วนี่
กินข้าวแล้วกะ สิเดินทางเมื่อ ไปส่งปลา ไปส่งอยู่บ้าน พ่อแม่ยังบ่มีอาหารกิน ก็เลยฝากให้ ดังไฟก่อน นี่ไฟก็เริ่มลุกแล้ว นี่ ส่วนนกกะเอาเมื่อบ้าน นกกระโดก ตัวนี้มันคือกันกับนกกระโดกแต่บ่แม่นเอ้า นกเป่าเว้าผิดขอโทษ ตัวนี้ตัวนี้นกเป่า ตัวนี้กะ
นกเขาเคี้ยว
เออนกเขาตัวนี้วะ
นกเขาเคี้ยว
เออ มันก็คือคือกัน เบิ่งนะนกเป่า นี่ มันก็คือกัน นกกระโดก นกกระโดกใหญ่ ตัวนี้น้อย ตัวนี้ยังใหญ่ตัวนี้น้อย นี่ ไอ้เฮียง ไอ้เฮียงว่าสิเฮ็ดข้าวเปียกปลากด นี่ เฮ็ดข้าวเปียกวะ
แม่น
ปลาเนื้องาม
จะกินซอยจำก็จะก็จำเอา
บ่เคยกิน
ค่อยบ่ ค่อยบ่กินดิบแล้วมัน
เขาเคยนะเขากินเนาะ
โดนโดนยังกินดิบ
ปลาเค็ง
อือ
เขายังกินได้
ก้อยนี่ก็แซ่บก้อย
บ่เคยกิน ไม่เคยกินปลานี้ เคยกินแต่
ทุบปลาขาวบ่
ปิ้ง ปลาตัวนี้ ปิ้งแล้วก็ เฮ็ดกินแต่ซอยจับบ่เคย
เคยกินกับไอ้เติง
มันบ่ขาวบ่ ปลาไข่มัน นี่ ปลาเมื่อคืนนี้กินบ่เบิดปลายอนกับ ปลาสกาง นี่ไอ้เฮียงก็ เอาปลากดลงแล้ว ล้างผักนี้ข้าวเปียกก็สุกสุกเรียบร้อยแล้ว ซีมเบิ่ง ปลาฮอน ฮอน
ฮ้อนบ่
ฮอนแห้งเลย มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวเที่ยง
กินข้าวเปียกเนาะ
อืม
ฮอน
เป็นยังข้าวข้าวเกินข้าวเปียก
บ่ฮู้คือกัน
เอามันถึงน้ำมันเปียกเด้
ข้าว ข้าวมันเปียกเนาะ มาข้าวก็เปียกคือกันแต่เขาบ่เอิ้นข้าวเปียก
นั่นเขาเป็นหนึ่งใช่มหนึ่งเนี่ย
อือ
เขาจะเชิญข้าวมุ่นบ่นี่
คือสิแม่น
อืม ไข่ แบ่งคนละฟองกับบ่าวผาง บ่กินคนเดียวดอก ของแซ่บ
ถึงจะบ่มักเนาะ
อืม มีแต่บ่พางนะ มื้อนั้นเขาได้กระทางไข่ประมาณสิบกว่าลูกเขากินปะเลยมื้อนั้นนะ
<laughs>
คันบ่เขาบ่ยิงเอาซ้ำคันหัวเขาจะกินปะเบิดนะ
สามคนกิน ไอเดือนแล้วก็ไอเพชร
Yang kaprek dah ke telepon udah.
อ๋อ
<laughs>
กินข้าว อิ่มกะสิเดินทางเมื่อบ้าน
เอาปลามาส่งให้แฟน
เอาปลามาส่งแม่
แฟนของพ่อได้ไหม
<laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนก่อนอื่นหมดต้องขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องติดตามและเป็นกำลังใจบ่าวผาง พอคลิปหน้า บ๊ายบาย